ครับผมป๋ากล้วยหนองบัวและลูกชายเพิ่นนะครับ นี่ครับตัวจริงป๋ากล้วยหนองบัว ครับ ส่วนตัวนี้ลูกชายนะครับ เจ้าหมูขาวนะครับ ให้กับ ใส่กับแม่เผือกได้ลูกเผือกนะครับป๋ากล้วยหนองบัว วงเขาพี่น้อง โอ้มางานนี้คุ้มค่าแล้วนะครับเห็นป๋ากล้วยหนองบัวเฮา ดูวงเขานะครับ โอ้ ชุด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  อื้อหือ